ฮัลโหลฮัลโหล test test <coughs> เอาละนะ ผมชื่อ อยู่ไหน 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 ชื่อไหน อยู่ไหน เฮ้ย เจอแล้ว นี่ไงมสี่ทับสิบ เจอแล้ว
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
บี เฮ้ยเพื่อนใหม่
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ต้องอยู่กันอีกสามปี
ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร
บีบี
สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน
เฮ้ยเฮ้ยมานั่งนี่ก็ได้
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย
ตรงนี้ตรงนี้ ยินดีที่ได้รู้จักนะนาย นายชื่ออะไรเหรอ
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอจะ
แต่ในทุกๆวันก็มีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปั่นงาน
เร็วมาเลิกงานเร็ว เร็วดิ
อาจมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงอะไรอ่ะ ยังไม่เลิกงานยังไม่เลิกงาน
อาจมีสิ่งที่ทำให้เราแปลกใจเสมอ ซึ่งมันก็ทำให้เรามีความสุข แต่ชีวิตมัธยมปลายก็เหมือนกับต้นไม้ เราและเพื่อนก็เหมือนใบไม้แต่ละใบ พวกเราต่างเติบโตขึ้นมาจากต้นเดียวกัน ในวันหนึ่งที่อาจต้องแยกจากกัน ก็เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นกระจัดกระจายไปยังที่ต่างๆ แต่เราก็ไม่เคยลืมว่าเราเคยอยู่ต้นไม้ต้นเดียวกัน ต้นต้นนี้